เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเกม Black Clover Mobile ที่หลายๆท่านเนี่ยดองตั๋วกาชาไว้ไม่ได้เปิดในช่วงแรกนะครับเพื่อที่จะรอตู้ซีซั่นสองที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมแล้วตู้ซีซั่นสองเนี่ยจะมีตัวไหนไปไม่ได้นะครับที่เราอยากได้นอกจากโนเอลร่างชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับแล้วความสามารถของโนเอลเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงอยากได้ทางด้านของ NICE EZ GAMING เนี่ยก็จะมาแนะนำในเรื่องนี้ด้วยรวมไปถึงในเรื่องของการอัพดาวให้กับโนเอลด้วยนะว่าสายฟรีเนี่ยอัพดาวยังไงโดยที่ไม่ต้องสุ่มกาชานะครับก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะมาดูในส่วนของเรื่องกาชากันบ้างนะครับอย่างตู้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเวลาบอกใช่ไหมว่าคงเหลือเวลาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะโฟกัสไปที่ตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็อาจจะบอกว่าเออหลังจากเนี้ยตัวฟาน่านะครับไลอาหรือว่าลิสเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วแต่ก็มีหลายท่านนะครับที่ไม่ได้มองว่าตัวพวกนั้นเนี่ยจะเข้ามานะครับหรือไม่ก็อาจจะเข้ามาพร้อมกันเลยก็จะมีทางฝั่งของเป็นพวกตัวซีซั่นนะครับอย่างเช่นซีซั่นสองที่กำลังจะเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโนเอลชามี่หรือว่าโกสนะครับในเซิร์ฟแคนาดาเนี่ยที่คล้ายๆกับเซิร์ฟเรามากที่สุดนะครับผมก็จะมีตรงเนี้ยบอกด้วยนะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยกี่วันนะครับถึงภารกิจตรงเนี้ยจะสามารถสำเร็จได้ใช่ไหมเขาเขียนไว้กำหนดว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับเราจะได้กุญแจตรงเนี้ยไว้เปิดในซีซั่นหน้าต่อไปได้มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยคาดคะเนไปว่าไอ้ยี่สิบ วันตรงเนี้ยใช่วันที่จะเปลี่ยนตู้หรือเปล่ามันก็มีหลายคนเนี่ยคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันครบ ยี่สิบ วันปุ๊บมันจะเปลี่ยนตู้ให้เลยไหมหรือว่าอาจจะรอถ่วงเวลาให้กับคนอื่นที่เขายังทำ quest ไม่เสร็จเนี่ยได้ทำ quest ตรงนี้สำหรับสายฟรีเนี่ยจะได้เอาตัวกุญแจเนี่ยไปเปิดในซีซั่นต่อไปได้ตรงนี้ก็อาจจะต้องรอดูตัวเกมก่อนนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่ว่ามันก็น่าจะตกราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี้นะครับก่อนที่ตู้ตัวใหม่จะมานะก็คงจะมีเวลาเก็บกาชาไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละครับแล้วทีนี้ทำไมมาถึงเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดหามากๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโนเอลเนี่ยเป็นสาย attacker นะครับ damage หมู่แล้วก็เป็นตัวละครสีแดงด้วยที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะชอบมากเลยนะครับเพราะว่าตัวละครโนเอลเนี่ยเน้นในส่วนของ skill ulti ที่เป็น damage หมู่ใช่ไหมทำ damage หมู่เนี่ยแรงมากๆครับมีการเพิ่ม damage เวทของตัวเองด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนของ barrier ที่เป็น skill สองเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวเองจากการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะครับมีทั้งบู๊แล้วก็การป้องกันเนี่ยภายในตัวตัวเดียวเลยนะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนที่งบน้อยมากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวละครต่างๆนะครับที่สามารถ combo คู่กันกับตัวโนเอลได้เนี่ยก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราเดสถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นเรื่องของ barrier ที่เต็มมิดหลอดเลือดแล้วก็การเอาราเดสไปคู่กันกับโนเอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆโดยเฉพาะทางฝั่งของ พี วี พี นะครับ นี่เลยครับ skill ของตัวลาเดสเนี่ยจะเป็นการสร้าง barrier ป้องกันความเสียหายตามจำนวนใช่ไหมแล้วทางฝั่งของโนเอลเนี่ยก็จะมี skill สองที่สร้าง barrier ด้วยนะครับถือว่าจะเป็นการสร้างที่ควบคู่กันไปเลยนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะปั้นตัวนี้หรือเปล่านะครับและตัวต่อไปที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวฝั่งของมาร์ทนั่นเองนะครับทางฝั่งของมาร์ทเนี่ยก็เป็นแท้งอีกตัวหนึ่งที่ยืนให้กับโนเอลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ stun หรือว่าลดพลังป้องกันเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันและแถมยังมีในส่วนของการยั่วยุด้วยนะครับส่วนหนึ่งเลยมาร์ทก็เป็นอีกตัวละครที่เล่นคู่กับโนเอลได้เหมือนกันและสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจก็คือทางฝั่งของฟิลิวตัวนี้เลยนะครับฟิลิวเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเริ่ม turn เป็นคนแรกเสมอนะครับแล้วตัวละครของฟิลิวเนี่ยพอเริ่ม turn ปุ๊บก็จะเพิ่มในส่วนของค่าความเร็วด้วยและเพิ่มอัตรา critical ให้กับทางตัวละครพันธมิตรมันเลยทำให้ตัวโนเอลเนี่ยสามารถทำ damage ได้เร็วมากๆเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าโนเอล damage แรงอยู่แล้วเนี่ยอาจจะจบแค่ใน turn เดียวก็ได้นะเพราะว่า skill ของนางเนี่ยเป็น skill ulti นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตายเราอาจจะซวยได้นะครับผมเพราะว่านอกจากมีฟิลิวตัวนี้แล้วเนี่ยยังมีวอลโทสตรงนี้ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเอาไปเล่นด้วยนะครับเพราะว่าตัววอลโทสเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่าความเร็วเนี่ยสูงพอๆกันกับตัวฟิลิวเลยและในส่วนต่อไปนะครับจะมีสองตัวด้วยกันนะที่จะทับตำแหน่งกับโนเอลนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของยามิตัวนี้นะครับผมที่เป็นสีแดงด้วยกันนะสาย attacker ด้วยนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้านี่เลยครับผมแอสตาร่างดาบไม้ attacker ทั้งคู่เลยเราเนี่ยก็อาจจะต้องสับเปลี่ยนกันนะครับสำหรับใครที่ปั้นสองตัวนี้มานะอาจจะต้องไปปั้นโนเอลก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นสีแดงด้วยแต่ว่าเราจะใช้สองตัวพร้อมกันได้ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมใช้ยามิแล้วก็โนเอลไปด้วยเนี่ยจะดีหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตู้กาชาเนี่ยมันมาแล้วนะครับแต่ว่าตั๋วกาชาของเราเนี่ยมันไม่พอที่จะเปิดไหนๆเนี่ยตัวละครเทพๆเนี่ยก็มาให้เปิดแล้วใจเนี่ยก็อยากจะห้าดาวนะครับอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานใช่ไหมกาชาก็ไม่พอมันก็จะมี quest ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเพิ่มดาวให้กับตัวโนเอลได้นะครับถ้าเกิดว่าเข้ามานะอย่างเช่น quest แรกนะครับก็คือ quest ตรงนี้นี่เลยครับที่แนะนำเนี่ยมันจะได้ในส่วนของตรงนี้ครับชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปอัพแทนเศษห้าดาวของโนเอลได้เลยนะครับก็จะให้เก็บสะสมไว้ตรงเนี้ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชิ้นด้วยกันนะแล้วก็ยังมีในส่วนของ quest แมกนาอีกสองชิ้นรวมกันเป็นทั้งหมดสามและเท่านั้นยังไม่พอนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับที่ผมเนี่ยรับไว้เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งชิ้นรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสี่ดาวด้วยกันนี่แหละมันก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วที่เราต้องไปสุ่มหาใช่ไหมถ้าเกิดว่าเจอซ้ำอีกตัวหนึ่งเราก็จะได้โนเอลเนี่ยครบห้าดาวเลยครับสำหรับสายงบน้อยหรือว่าสายฟรีด้วยกันนะตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางนึงแล้วกันให้กับสายฟรีนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ